พี เอ หนึ่งพันเพิ่งมาถึงนะครับ วันนี้ เราแกะกันเลยมาถึงกลางค่ำกลางคืนเลยนะฮะ Korg พี เอ หนึ่งพัน ตัวสวยนะครับ ออกมาอย่างดีนะครับ อืม พี หนึ่งพันนะครับ ใหญ่แล้วก็หนักมากทีเดียวเลยนะฮะตัวนี้ อันนั้นคือ พี เอ เก้าร้อยนะฮะ หนึ่งพันนี่จะต่างกับเก้าร้อย ก็คือเรื่องระบบเสียงอะไรมันก็จะดีกว่านะฮะแล้วก็จอมันก็จะพับได้นะฮะ จอมันจะพับได้ เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็ออกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับ Korg พี หนึ่งพันนะฮะ นี่ครับกระเป๋าสวยเลยนะฮะกระเป๋าใหม่เลยนะฮะ Korg พี เอ หนึ่งพัน สู่บ้านดนตรีคีย์บอร์ดนี่นี่คือเป็นเครื่องแรกเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ครับผมคือ Korg พี เอ หนึ่งพันนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ ใส่กระเป๋ามาอย่างดีนะครับ ราคาก็น่าจะแซง เอส เอ็กซ์ เก้าร้อย เลยนะครับ สำหรับ Korg พี หนึ่งพัน นะครับผม ราคาจะอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ แต่น้ำเสียงนี่ชัดเจนนะฮะ Korg พี หนึ่งพัน นะฮะ ถือว่าเป็นน้ำเสียงที่สุดยอดนะครับผม เล่นได้สอง MIDI Sequence เหมือนกันนะครับผม อ่า อ่านี่ก็คือสี่ปุ่ม Assign นะครับ ของ Korg พี เก้าร้อย จะมีสามปุ่ม Assign แล้วนี่จะมีสี่ปุ่ม Assign นะครับ นะฮะนี่ก็จะมี Assignment Setting นะครับ แล้วก็ Pitch Bend Modulation นะครับ สวยงามนะครับ สำหรับ พี หนึ่งพัน เครื่องนี้ แทบจะเรียกได้ว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสวยงามของเขานะครับ ท่านใดสนใจอยากได้ Korg พี หนึ่งพัน ไว้ใช้ก็กิ้งก้างมานะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ห้า นะครับ Korg พี เอ หนึ่งพัน นะครับ สู่บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีสวัสดีครับ